อันนี้สิเป็นทางขึ้นแม่น้ำเรียกแม่น้ำอย่างนี้แม่น้ำท่าจีนเนาะพี่น้องเนาะรัตจัง สิไปให้อาหารป่าบ่โอ้ งามบ่ โอ้ นกปักหลายหนึ่ง ป่าสิเป็นป่าสวายนะพี่น้องเนาะ รัตจังบ่ลงไปเด้อรัตจังยานนก โอ้เป็นบุญรัตจังอีหลีเนาะจองก็ได้จองมาได้อยู่นี่เลยได้มาถ่ายมุมบรรยากาศเนาะอันนี้สำคัญ ฟังถึงพูนฟังพูนเวลามีงานเนาะก็เจ้าสิจัดงานอยู่ฟังพูนพี่น้องรัตจังเคยมาเบิ่งเอื้อตายอรไทยอยู่พี่ละ เป็นมุมงามๆพี่น้อง เป็นแพร่ป่า รัตจังกับบรรยายบ่เก่งก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิลงไปข้างล่างกันบ่ แพเห็ด ใหม่เนาะเป็นแพสะพานพา สะพานป่าเห็ดใหม่เดี๋ยวรัตจังสิพายางลงไปเบิ่ง อุ้ยฮ้อนอยู่เด้อพี่น้อง อุ้ย เป็นแพ เป็นแพเป็นตะยานเนี่ยพี่น้อง เป็นแพป่า เอามาให้อาหารป่าอยู่นี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะอุ้ยเดี๋ยวเราจังสิพาไปเบิ่งอุ้ยมันคือหยบหยาบแท้ เห็นปลาอยู่บ่แต่ว่าเราจังบ่ได้ซื้ออาหารปลามาพี่น้องลมเย็นเย็นได้ยินบ่ อุ้ยปลาลายคักมีแต่โตใหญ่ๆ แม่น้ำท่าจีนโอ้เป็นบุญรัตจังอีหลี บุญรัตจังอีหลีพี่น้องบรรยากาศข้างหลังรัตจังงามบ่ ข้างหลังสิเป็นป่า มีแนวกันบ่ต้องย่านตกเด้อเห็นปลาบ่ <laughs> โอ้ยปลาเยอะแยะเลยมีปลาถ้า ได้ให้อาหารปลาเนาะมันก็สิขึ้นมาบักหลายนึงเนาะแต่ว่ารัตจังบ่ได้ บูชามาบ่ได้ซื้อขึ้นมาเนาะบ่ได้มาเลี้ยงอาหารปลาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศด้านหลังเวลายางสิยอมยากยอมยาก ม่วน กว้าง ลมเย็น ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งด้านในต่อเนาะพี่น้องเนาะไป มาเบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงปลาคาร์ฟพี่น้อง ปลาคาร์ฟดูดนมพี่น้อง <laughs> ดูดอาหารปลา ต้องทำบุญกับน้องงานพี่น้อง ปลากินนม ปลาดูดนมพี่น้อง ดูดอาหารปลานี่แหละ แต่ว่าเขาจะเอาให้น้องดูดใน ขวดนม <laughs> ตาแกง ว่างๆก็เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ ที่มักเด้อพี่น้อง มุมอาหารปลา อุ้ยยุ่มยำยุ่มยำ บรรยากาศรอบวัดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เราจังก็สิให้เบิ่งบรรยากาศ รอบๆวัดเนาะ แต่ละส่วนของวัดเนาะ รัตจังก็บรรยายบ่เป็นเด้อพี่น้องแต่ว่าอยากให้พี่น้องมาพักผ่อนเนาะพักผ่อนนำได้ทำบุญนำเนาะพี่น้องเนาะ มาขอพรมาสักการะ ยะเนาะมากับครอบครัวเนาะสิมีมุมให้ทำบุญหลายหลายมุมให้อาหารป่าก็มีมุม เฮ็ด ผ้าป่า ลอยฟ้าก็มีพี่น้อง
ลอยขึ้นไปสู่ชั้นอากาศ ลอยเข้าไปสู่ความยิ่งใหญ่แก่สังคมและประเทศชาติ ขอให้ท่านทั้งหลาย
สิเป็นพระบุญพระป่าลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ
ร่มเย็นเป็นสุข การเงินก้าวหน้าการค้ากว้างไกล ดุจต้นผ้าป่าลอยฟ้าของท่าน ที่กำลัง
เป็นวัดอารามหลวงเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็มักมา
ลอย ขออา
อันนี้สิเป็นบริเวณรอบๆเลยรัดจังก็สิเบิ่งบริเวณรอบๆบรรยากาศบ่อนพักผ่อนเนาะว่างๆก็พากันมาเนาะพี่น้องเนาะ รัดจังก็สิมารีวิวให้เบิ่งก่อนว่ามันประมาณใดหม่องใดนะคะบ่อนทำบุญอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องมีหลายแห่งบ่อนสิทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ รัดจังอยากพาแม่มาเด้ พี่น้องบัดนี้รัตจังสิพาไป ทำบุญนะคะไปกราบไหว้นะคะขอพรนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรัตจังสิพาไป ทำบุญไปเบิ่งเอาดอกไม้ธูปเทียนอยู่ทางไหนเนาะพี่น้องไปเอาไปหาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะไปไป พี่น้องน่าสิเป็นทางนี้ล่ะพี่น้อง มองหันมีลอตเตอรี่เด้อมีรางวัลที่หนึ่งให้รัตจังบ่เนาะ เดี๋ยวรัตจังสิไปหา บูชาธูปเทียนดอกไม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันได้เนาะ ธูปเทียน เดี๋ยวเราจังสิพาไปไหว้พระเนาะพี่น้องอันนี้ มา ธูปเทียนบูชาก่อนเนาะพี่น้องมาบริจาคก่อน พี่น้องมาดอกไม้ เดี๋ยวทำบุญบูชาตามกำลังศรัทธาพี่น้อง เป่าธูปเทียน พระจังขอเป็นบัว นี่จะได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรา ไปปิดทองกันนะพี่น้องเนาะ รัดจังก็ได้ดอกไม้แล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเดี๋ยวรัดจังหาทางเข้าก่อนพี่น้องเดี๋ยวรัดจังขออนุญาตถอดหมวกเนาะเดี๋ยวต้องถอดหมวก เข้าไปเนาะเพราะว่าให้เกียรติสถานที่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นอารามหลวงน้ำเนาะน่าสิบ่เหมาะสมถ้าสิใส่หมวกเข้าไป ไปกันเลยไปเด้อพี่น้องขออนุญาตยิงอุณหภูมิก่อนเนาะ
เครื่องนี้ครับ ใกล้ๆนิดนึง
เข้ามาแล้วพี่น้อง ไปทางใดเนาะ สว่าง พี่น้องอันนี้จะเป็นมุมสังฆทานเนาะ ตรงนี้ คนมาเฮ็ดบุญสังฆทานอย่างหลากหลาย เป็นคิว ที่รอ เฮ็ดบุญ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จำลองเนาะเดี๋ยวรับจังสีเข้าไป จุดธูปเทียนดอกไม้เดี๋ยวเราไปขอพรกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้รับจังกันมาแล้วเนาะเดี๋ยวรับจังสี มากราบเนาะแล้วก็บูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็มากราบสักการะบูชาไปพร้อมกับละจังเลยนะพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องไปปิด ทองหลวงปู่ วัดไร่ขิงเนาะมาจังพามา นี่เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนาะพี่น้องจะเป็นองค์จำลองเนาะองค์จริงสิ สามารถไปได้ ขอพรมอบ เงินทอง รับจังทำมาค้าขายขึ้นเด้อ ถ้ามาวันธรรมดาคนสิหลายแห่งเลยพี่น้องไปวันเสาร์อาทิตย์ ปิดทองเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไป กราบ องค์จริงอยู่ทาง ด้านในโบสถ์นั้นเนาะพี่น้องเนาะไป นี่สิเป็นองค์จริงพี่น้อง องค์จริงสีงาม แห้งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จริงเนาะ ตั้งอยู่ในโบสถ์เนาะ นี่สิเป็น จิตรกรรมฝาผนังนะพี่น้อง เด้อพี่น้องรัดจังก็ทำบุญขอพรเรียบร้อยแน่ ขอพรนั้นจงสำเร็จแก่ตัวรัดจังแล้วก็พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ เมื่อกี้รัดจังเซียมซี่ได้823เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมารับชมก็เอาไปเสี่ยงทายกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเถอะ มันถือมันได้เนาะก็บ่ฮู้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง <laughs> กี่ใบก็ขายพี่น้องไปเบิ่ง เป็นแผงลอตเตอรี่ยาวเด้อพี่น้อง ไปมาหาโซ่กับรัดจังเด้อ2 3มีแต่832 20ใบ ได้ใบหนึ่ง แค่นี้ก็พอแล้วรวยแล้ว <laughs> ได้มาแล้วพี่น้องได้823เนี่ย โชคดีค่ะ เรียบร้อย823 หลังจากที่เลาะเบิงโศกแล้วพี่น้องทำบุญเรียบร้อยแล้ว ทำบุญเรียบร้อยแล้วรัตจังกับ มา ได้แล้วเด้อ823พี่น้องได้เห็นบ่ ที่รัตจังได้ เฮ็ดบุญแล้วเฮ็ดทานแล้วเนาะพี่น้องเนาะหยอดกระปุกเรียบร้อยแล้วก็ ขอโศกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยหอดหลายพี่น้อง รัตจังก็ไปขอเสียงโศกเลยเด้อพี่น้อง823เนาะรัตจังขอมาเนาะเซียมซีมาเนาะรัตจังได้ลอตเตอรี่มาใบหนึ่งพี่น้องขอให้รัตจัง ถูกเด้อ สำหรับคลิปนี้นะรัตจังก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอให้พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็ทำบุญรวมสาตักบาตรรวมขันนะคะถึงสิมีบ่ได้มาเฮ็ดน้ำกันนะแต่ว่า ก็ส่งจิตนะแผ่เมตตามาน้ำกันเนาะโมทนาสาธุน้ำกันเนาะพี่น้อง รัตจังไปแล้วบ๊ายบาย